ยอย่ามาดราม่าเกี่ยวกับหนูเลยหนูไม่ได้ดังขนาดนั้นหรอก เวลาหนูโดนย่ำยีศักดิ์ศรีมีใครดราม่าเรื่องอื่นบ้างไหมไม่ค่ะเขาจะด่ากูยังไงช่าง พอกูมานั่งแหกปากกว่านี้ว่าดราม่าดราม่าเลยจ้าอืม กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ทุกคนก็รู้เรื่องกูหมดแล้วไม่มีอะไรจะเสีย ความหวังดีอย่ามาใช้ตอนที่เขาโดนกระทืบแล้วหนุ่ม น่าอายถามหน่อยนะคะที่น่าอายน่าอายแบบนี้คุณเสือกเข้ามาทำไมห้องดิฉันคะถึงฉันจะทำตัวแบบนี้ถึงจะน่าอายมันก็เรื่องของดิฉันค่ะเห็นเขาด่ากันแวบๆไม่เห็นไปพูดละแบบนี้เวลาฉันนั่งทำอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบก็คือไม่ต้องเข้ามานะคะคุณอะไรภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามานะคะ ทุกคนมันทำเห็นแก่เงินหมดนั่นแหละเวลาฉันทำเพราะอะไรเนี่ยคือผิดน่าอายหน้านู่นนั่นนี่เวลาเขาพูดไอ้นี่ขนาดไม่เห็นพูดเลยน่าอายศักดิ์ศรีไม่มีทำไมไม่พูดล่ะ เออ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
โอ้ย อันนี้ภาคแบบ หนาวบ่จ้าญี่ปุ่นหนาวบ่คะหนาวอยู่บ่ เออข่อยก็เหมือนคือคนบ้าเนาะมันนั่งเว้าอยู่คนเดียว อันตอนเช้าพนั่งร้องไห้ฟังเพลงก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างหน้า เออ มันก็น้อยใจหลายอย่างเด้ชีวิตคนเฮา ลงทำไมพี่หนูจะลงทำไมอ่ะเขาจ้างหนูมาไลฟ์อ่ะ สภาพหนูเป็นยังไงพี่จะให้หนูลงไลฟ์ทำไมพี่ไม่อยากดูพี่ก็ออกไปดิหนูเห็นแล้วเนี่ยไม่อยากดูออกค่ะเขาจ้างหนูพันหนึ่งมานั่งไลฟ์ค่ะหนูจะไลฟ์สภาพแบบไหนมันก็เรื่องของหนูค่ะ เออพี่จ้างหนูปะล่ะ หรือว่าคนที่เม้นคือจ้างหนูวะ ไม่เป็นไรค่ะใครอยากดราม่าดราม่าไปเลยค่ะหนูไม่ได้ซีเรียสอืมใครจ้างหนูหนูขึ้นค่ะดราม่าจะไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่ต้องไปสนใจหนูหรอกค่ะ ไปดราม่าเรื่องอื่นเถอะ เรื่องแค่สภาพแบบนี้ขึ้นมาไลฟ์นะไม่มีใครมีไอ้นี่หรอก ไม่ต้องมาเป็นห่วงหนูหรอกอย่าเป็นห่วงหนูในสภาพแบบนี้เป็นห่วงหนูเวลาเขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีหนูนุ่น ไม่ต้องมาห่วงความดราม่าของหนู เวลาเกิดดราม่าไม่เห็นพากันเป็นห่วงเลยพอมาแบบนี้กลัวทำไมอะดราม่าหนูก็เจ้าของช่องยังไม่เคยกลัวเลยไลฟ์เสร็จก็ลบทำไมอะ เออใครอยากไปดราม่าก็เรื่องของเขา คนจ้างหนูอะเขาจ้างพันหนึ่งเออพันหนึ่งหาได้ที่ไหนวันหนึ่งอะ อย่ามาพูดให้ด่าเลย นู่นเขาที่ด่าเหยียบศักดิ์ศรีหนูนุ่น กล้าพูดกันบ้าล่ะโอ้โห เก่งจริงอะเขาด่าหนูหน่อยกระโดดเข้าไปเลยอย่ามาว่าเดี๋ยวดราม่ามันดราม่าจะไม่รู้ดราม่ากี่รอบแล้ว กลัวอะไรอะ แค่ดราม่าเรื่องนี้เจ้าของช่องไม่เห็นกลัว โอ้ เอาเอาเอาหนูตั้งสติ ไหนอะคอมเมนต์น่ะ แม่มามสวัสดีค่ะ ใครอะ ไม่เป็นไรพี่นราชพรเอาหนูทำหนูทำเพื่อเงินหนูยอมรับเลยหนูทำเพื่อเงิน หนูทำเพื่อเงินพี่แบบไม่ต้องห่วงศักดิ์ศรีหนูนะเอาจริงนะศักดิ์ศรีหนูไม่เหลือแล้วไม่ต้องห่วง ศักดิ์ศรีหนูโดนเหยียบย่ำไปนานแล้ว ไม่ต้องห่วงกันหรอก จริงพี่มินนี่หนูยอมรับเลยหนูยอมรับเลยหนูไม่อยากขึ้นแต่เขาจ้างหนูต้องขึ้นทุกคนแก่เงินถ้าเสียหมดหนูเสียตั้งแต่หนูโดนโดนย่ำยีศักดิ์ศรีหนูแล้ว พี่ไม่พอใจพี่ออกไปได้เลยค่ะ หนูยอมเสียเลยค่ะ เอฟ ซี วันนี้หนูไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าเออ นู่นเวลาหนูโดนด่าพากันเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่นู่น มีใครมาช่วยหนูซื้อของไหมมีเป็นบางคน หนูยอมรับทุกคนเห็นแก่เงินหมดไม่มีหรอกที่ไม่เห็นแก่เงิน ไม่ว่าอีหน้าไหนก็ตามเห็นแก่เงินหมดนั่นแหละ ยอมเอาศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงก็ไปเหยียบย่ำก็ยังมีเลย แค่หนูมานั่งร้องไห้แค่สภาพหนูเป็นแบบนี้พากันดราม่าโอ๊ยอย่ามาดราม่าเกี่ยวกับหนูเลยหนูไม่ได้ดังขนาดนั้นหรอก เวลาหนูโดนย่ำยีศักดิ์ศรีมีใครดราม่าเรื่องอื่นมาไหมไม่ค่ะเขาจะด่ากูยังไงช่าง พอกูมานั่งแหกปากกว่านี้ว่าดราม่าดราม่าเลยจ้า อืม กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ทุกคนก็รู้เรื่องกูหมดแล้วไม่มีอะไรจะเสีย ความหวังดีอย่ามาใช้ตอนที่เขาโดนกระทืบแล้วหนุ่ม น่าอายถามหน่อยนะคะที่น่าอายน่าอายแบบนี้คุณเสือกเข้ามาทำไมห้องดิฉันคะถึงฉันจะทำตัวแบบนี้ถึงจะน่าอายมันก็เรื่องของดิฉันค่ะเห็นเขาด่ากันแวบๆไม่เห็นไปพูดละแบบนี้เวลาฉันนั่งทำอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบก็คือไม่ต้องเข้ามานะคะคุณอะไรภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามานะคะ ทุกคนมันทำเห็นแก่เงินหมดนั่นแหละเวลาฉันทำอะไรแต่คือผิดน่าอายหน้านู่นนั่นนี่เวลาเขาพูดไอ้นี่กันหนาไม่เห็นพูดเลยน่าอายศักดิ์ศรีไม่มีทำไมไม่พูดล่ะ เออ โคตรทุเรศนู่นเวลาทุกคนเขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีฉันเย้วเย้วเย้วโคตรดูถูกนั่นแหละจะน่าอายกว่าอีก ไม่อยากจะพูด เอาจริงๆนะคนรักฉันถามว่าเยอะไหม นิดเดียว แต่พอฉันทำตัวแบบนี้น่าอายนู่นนี่นั่น แต่ตอนที่กูโดนเหยียบโดนดูถูกศักดิ์ศรีไม่เห็นพากันพูดอะไรเลยอะ